สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ อยู่กับผมเซียนศักดิ์ CS ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปิด replay อันหนึ่งเดี๋ยว ผมจะไม่อธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น มันก็คล้ายๆกับที่ผมเล่นนั่นแหละ ซึ่งวันนี้ผมเล่น Gravedigger ใช่ วันนี้ก็มาแปลกหน่อยไม่ใช่การเล่นปกติมันเป็น replay เพราะเนื่องจากว่าคลิปมีปัญหานิดหน่อยตอนที่ผมอัด ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอา replay นี่แหละ โอเค มันก็จะไปประมาณนี้ก็คือเนี่ยผมเล่น Gravedigger อยู่นะครับ ซึ่งผมเล่นใน Uprising โอ้ชนกันเละเลย ใช่ คือคันนี้ผมได้มาจากการประมูลนะครับ รถมันเป็นรถที่แบบ ผมใฝ่ฝันมานานว่าอยากจะได้ เพราะว่าผมเล่นใน ID เพื่อนเนี่ย ผมก็คิดว่ารถนี้มันน่าจะเข้ามือสุดละ เพราะว่าเคยเล่นของเพื่อนและติดใจ แต่ทำไงได้บ้านจนไม่มีรถครับ ผมก็เลยตัดสินใจไปเติมทอง แล้วร้านค้าประมูลก็มา ซึ่งมันเป็นโชคเข้าข้างมากเลย ผมก็เลยตัดสินใจเอา น้องปืนไอ้บักปืนตะปูนี่มาปล่อยมาเล่นนะคันหนึ่งเลย อีตอนมาเล่นก็คือเอาไปเล่นกับเพื่อน โอเค KV1S โดนยีหน้าเละเลย ดูนี่ครับ นั่นนาชอนมาระเบิดอัดเลยครับ 4 5 6ถามว่าต่อไปจะเป็นไง อันนี้ไม่รู้แล้วล่ะ เพราะว่านาชอนได้กลายเป็นขี้ไปเรียบร้อยแล้ว อู้ KV1S เขาเกิดมาปุ๊บเขาก็ต้องพบกับ ที่แรกผมนึกว่าเขา AFK นะครับ ดูนะครับแม่เนียนเกิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็อิกนอมันไปเลย แล้วผมก็รอดักตียามพิฆาตที่มันจะเกิดตรงนี้อย่างเช่นนัชฮอน โคตรเลวเลย นั่นไงนัชฮอนเกิดละ แล้วมันก็จ้องผมด้วยความอาฆาตแค้น ผมก็เลยจัดเข้าไป6ดอกตามเคย มันจัดทีนึงคือครึ่งหลอด Gravedigger บางทีผมก็คิดว่ามันน่ากลัวเกิน แต่ผมก็โอเคกับมันอะ What are you doing? แย่แย่ตอนนี้ก็ดูจากสภาพนัชฮอนก็น่าจะกลายเป็นผักไปแล้วล่ะ ขอหน่อยนัดหนึ่ง โอเคเบอร์ตองติดเลือดไหลแต่ผมก็ยังแทงให้เขาอยู่ดี เดี๋ยวดูว่า สภาพต่อไปหลังจากไอ้ตานี้เกิดอะไรขึ้น นั่นเชอร์ชิลกันแคริเออร์ ผมก็สแปมต่อไปโดยที่ไม่มีท่าทีว่าจะพักกระสุนเลยนะครับเอาจริงๆตั้งแต่เล่นมาตาชีวิตแรกนี่คือผมแทบจะไม่ได้กดรีซองทั้งๆที่กระสุนยังไม่หมด นี่9 8 7 6หดกี่นัด เหลือกระสุนอยู่6นัดโคตรเชี่ย ตอนนี้ผมเหลือกระสุน6นัดแต่ผมก็ยังพลาดผมก็พลาดท่าให้ ไอ้นาชอนนะครับ เป็นความผิดพลาดไม่เชิงว่าพลาดท่าดิแต่มีคนยิงหลังผมเรียบร้อย เลยโดนไม่สิคิวหนึ่งเอที่ก็หนึ่งเกิด โอเคตอนนี้มีไฟนรกกับกระสุนอยากให้ผมได้คว้ามาเล่นแล้วซึ่งก็ถือนับว่าเป็นอะไรที่ มันจะทำให้วายป่วงในระดับ2ให้ดู แต่การเลย มันทำให้ความระดับ2กลายเป็นเรื่องที่ ไม่มีใครกล้าหือกับผมเลยอ่ะอันนี้เอาจริงชีวิตแรกผมล่อไป 4,200 damage แล้วนะ ซึ่งมันเป็นจำนวนที่ เรียบร้อยทีหนึ่ง เป็นจำนวนที่เยอะมากถึงแม้จะเป็นแค่ชีวิตแรก จริงๆตอนนี้ก็ 4,700 นะแต่เอาจริงๆก็ 4,800 อะเพราะผมชน KV1S ไปตอนต้นเกม ไอตอนแรกผมโดนทอร์นาโดอัดผมก็ฉุกคิดเลยว่าเอ๊ะมันต้องมีใครอยู่สรุปแม่งไอ้นี่เนี่ยแหละตัวการเลย มันกลัวผมมันเครียดมันยิงผมไม่เข้าแล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้ มันทำได้อย่างเดียวคือหนี ได้ นี่ได้เยี่ยมมากเป่าๆแล้ว ดูสิ เขาเกิดการบิ๊กเพนขึ้นมาอีกครั้งใหญ่ครับ ตาย <laughs> ตายถาวรด้วย แย่ว่ะ แกล้งตายอย่างเดียวครับตอนนี้ คือผมกลัวมากบางทีที่ว่าไอหมาตัวไหนมาพกอีเฟอร์โน่นี่คือผมกดแกล้งตายตัวแรกเลย โอ้อีเฟอร์โน่ผม แม่งกระสุนย้อยลงพื้นใครใช้เป้าหมายแบบพานวะ ซูแน่เลย ไม่ใช่แหละซูแหละมันไม่มีใครเล่นหรอกผมจำ buff มันได้ ไอตอนนี้ก็คือผมเครียดมากเลยตอนเนี้ยคือแบบดูดิ มีแต่คนจะฆ่าผมผมทำอะไรผิดวะ คือแตก ทุกอย่างก็ขึ้นสีทองหมดแล้วอะดูดิ สะท้อนก็สีทอง อี damage ก็สีทอง ตูม ทำลายข้าศึกตอนนี้ยังสีม่วงอยู่เดี๋ยวมันจะขึ้นสีทองตอนไอคิวที่5นี่แหละ คือชีวิตที่สองผมใช้โคตรคุ้มอ่ะ EAP ก็ยัง EP ลดน้อยกว่าตาแรกแต่ว่า มันก็ยังคุ้มอยู่ดีชีวิตเหมือนชีวิตแรกอ่ะ แม่งล่อไปสิตาละ 5,000 damage เอ้ยตาละ 4,500 damage โดยเฉลี่ย เดคูล่าจะฆ่าผมอะกดแกล้งตาลก่อนไอ้บักหำนี่มันจะได้ฆ่าผมไม่ได้ ตาย ตายเรียบร้อย5 คิวอย่างรวดเร็ว ไอ้ตอนนี้จริงๆผมแทบจะไม่มีใครมาช่วยแล้วจนกระทั่งไอ้เบอร์ตองพันเทอร์มันกระโดดลงมา คอยดูนะ คือตอนนั้นผมตามจับเดคูล่าแทบไม่ได้เลยเพราะด้วยความที่ว่าผมมันอืดชืด อืดอาดยืดยาดแล้วเดคูล่ามันก็ใส่พลังเหนือธรรมชาติเวอร์ชัน2มา มันก็แทบเป็นอะไรที่แทบเป็นไปไม่ได้เลย โอ้เพิ่งสังเกตว่ามีทั้งปูเดลมีทั้งเบอร์ตรองพันเทอร์เลย ครบ edition วะถ้ามึงมีแพนเทอร์กับไอ M10 นี่น่าจะเต็มที่วะ มึง ลำพัง มึงตายยากแต่ชิบหายเลยเพื่อน ตอนยิงคือผมแทบไม่คิดอะไรเลยอะคือยิงไปเรื่อยๆอะ ตอนนี้ผมสะสมเลือดได้ประมาณ690หยด เหมือนสะสมเอาโล่อะเดี๋ยวคอยดูแล้วตาที่สามผมจะใส่อะไรบ้าง ตาที่สามผมจริงๆผมไม่ได้ถอดออกมาสู้หรอกแต่ใส่ก่อนจบอะเพราะว่า เดี๋ยวคอยดูว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมก็เก่งๆแล้วล่ะเพราะว่าผมจะ last shot ใครก็ไม่ได้ละ เดี๋ยวคอยดูนะยิงไปปุ๊บ จริงๆผมยิงไปมันก็ตายนะแต่ผมมัวแต่เล็งจุดอ่อนมันผมง่าวอะ อย่างนี้เป็นต้น ผมก็เลย ignore มันแล้วก็ รอไอ้ นั่นมันเกิดอะไอ้ฮาบิชา แย่มากเลย คือบางทีผมก็ตกใจอยู่นะตัวเองเหมือนอสุรกายที่โผล่มาจากนรก แล้วก็มาห้ำหั่นรถถังทุกคันด้วยปืนตะปูโง่ๆนี่ยิงดอกละ90ทุกๆ6นัดนี่ยิงไปเลย 9,700 damage โอ้ ดูนะผมใส่อะไรบ้าง <laughs> นี่คือท้ายเกมแล้วเพราะว่ามันเหลือชีวิตเดียว โอ้ ยิงคู่เนี่ยคือเป็นอะไรที่ผมโปรดปรานมากสำหรับ Gravedigger กับ Helsing แต่ Helsing มันยิงอะไรไม่ค่อยจะโดนอยู่ ดูนะครับนี่คือจุดจบเรียบร้อยชนะ ผมตกใจตัวเองเหมือนกันว่าไอ้รถสตรีนี่มัน World of Tank เขาออกก้าวเข้ามาได้ไงแต่ มีโหดก็ต้องมีจุดอ่อนนะครับ ก็คือไอ้รถนี่มันมีมุมกดน้อย ใช่ มีมุมกด-5ดูนะครับ แต่ละคนนี้คือแบบ KV1S ผู้น่าสงสาร 419 damage ส่วนผม 9,783 damage นะครับมี damage จากการพุ่งชน มี damage จากการยิง แล้วก็ทำนู่นนี่นั่น ใช่ ใช้เวลาทั้งหมด ยังไงอะ8 นาที 4 วินาที ก็ถือว่าใช้เวลามากอะ มันเป็นอะไร เป็นประสบการณ์ที่แบบ สุดยอดอะเล่น Gravedigger ใน Uprising ครั้งแรก คือแบบไม่เคยทำได้ขนาดนี้ ปกติเล่นแล้วตายเพราะโดนเล็งก่อนเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วย แล้วก็ ใครที่ยังไม่สมหวังอะไรก็ขอให้สมหวัง ใครที่การงานยังไม่เดินหน้า ก็ขอให้เสร็จเร็ววัน ใครที่เกลืออยู่ก็ขอให้มัน เกลือน้อยลงหรือว่าได้ของดีๆอ่ะ ขอแค่นั้นพอ ขอให้ทุกคนได้โชคดีกับสิ่งที่ตัวเองหวังหรือที่ต้องการนะครับ ส่วนผมเองก็จะไปพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ warm up ในคลิปต่อไปต่อไปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกๆคนด้วย แล้วก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย